อืม <laughs> เร็ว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 มาเร็ว เร็ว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  เออคนนอนเร็ว
เปีย โอ้ยเปียดูคนเดียว
เออก็ดูด้วยแน่ดูด้วยกันแน่ ดูด้วยก็ไม่ได้แน่ คนก่อน
เอาโอ๊ย ดูแผลป๊าป๊า สวัสดีทุกคนนะครับพบกับปอนนะครับจากช่อง pondday and Nonny นะครับทุกคนฮะเดี๋ยวนี้เราจะมาทำฟิลก็กับฟิลนะทุกคนเพิ่งอาบน้ำมาแบบหอมมากนะทุกคน มากวนนะฮะก็เดี๋ยววันนี้นะฮะทุกคนปอนจะมาทำคลิปแกล้งพี่อานนท์ในการที่ปอนจะไม่สนใจพี่อานนท์1คืนนะฮะ ที่จริงคอนเทนต์นี้นะฮะทุกคนปอนเคยทำไปแล้วเมื่อปีที่แล้วนะฮะไม่เป็นไรนะฮะก็เราก็เอากลับมาทำอีกนะครับวันนี้ ขนุนหน่อยขนุนหน่อย ชีชอบกวนชีเพิ่งอาบน้ำเสร็จหอมมาก แต่ตูดเหม็นนะเราอะโอเคเดี๋ยวเรารอพี่อานนท์กลับมานะฮะก็ก่อนไปดูคลิปนะฮะปอนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนนะครับที่สำคัญคอมเมนต์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของปอนกับพี่อานนท์แล้วก็น้องกาฟิลนะครับฝากติดตามน้องตัวใหม่ด้วยนะน้องตั้งชื่อเสร็จแล้วนะฮะถ้าอยากรู้ว่าน้องชื่ออะไรก็ติดตามคลิปต่อๆไปนะครับโอเค อ่ะแย่งซีนไปสิอ่ะ แย่งซีนจ้ะ อะไรเนี่ยคุณชายโอ๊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 ย อ่ะอ่ะ เนี่ยทุกคนเห็นนิสัยกับพี่ปะมันอย่างเงี้ยชอบอ่อนอ่ะ มานี่อันนี้ อีกเรื่องหนึ่งที่ปอนจะต้องชี้แจงนะฮะก็คือเรื่องผ้าปูที่นอนนี้นะฮะทุกคนเห็นปะ โอ๊ยไม่ใช่ป๊าป๊าจะชี้ผ้าปูที่นอนปอนมีผ้าปูที่นอนอยู่2ชุดนะฮะนั่นก็คือชุดนี้ชุดลายๆนะฮะแล้วก็อีกชุดหนึ่งคือชุด สีอะไรนะสีขาวที่เป็นลายสกูปปี้นะฮะเราก็ซักชุดนู้นแล้วก็ปูชุดนี้ซักชุดนี้แล้วก็ปูชุดนู้นสลับกันนะฮะก็ยังไม่ได้ซื้อใหม่นะฮะ2ชุดนี้ก็ใช้สลับกันไปสลับกันมาที่จริงเกือบปีแล้วทุกคนก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยหาซื้อนะครับเพราะว่าแบบมันก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับเพราะว่าเป็นคนประหยัดนะฮะ โอ้ยโดนขโมยซีนทุกคนเอามาเอาสิอ่ะอ่ะ อ่ะ อะไรอะไรมานวดป๊าทำไม ดูความอ้อนของนางนะฮะ แหม โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนแกล้งพี่อานนท์เลยนะครับ
A few moments later.
อะไรแล้วหนูมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย งอน งอนเหรอเอามา โอ้งอนเหรอ งอนป๊าทำไมฮะ มันใช่นะเนี่ยเราอะ เอาโอ๊ย ดูแผลป๊าป๊าโอ๊ย เนี่ยดูทุกคนดูกาฟิลทำปอน เนี่ยดูแผลเขา ยิงปัง ปังปัง ปัง ใส่หางจ้าใส่หางจ้า
2 hours later.
ดูใคร หืม อะไรเนี่ยเล่นแต่ TikTok อ่ะ หวี มานอนบนเร็ว หวีมานอนข้างบนกับเขาเร็ว ที่รักครับ เดี๋ยวมานอนนี่เร็ว อย่า ไอ้หวี อะไรเนี่ย ไอ้หวีนะ มานอนบนเตียงเขาเร็ว ทำอะไรอ่ะ แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมัน คงชอบเหลือเกิน มันหนึ่งมันไต่ขึ้นฟ้า อะไรอ่ะ อ้อนหน่อย ไม่สบายเนี่ยอ้อนหน่อย มานอนบนเตียงเร็ว จะนอนข้างล่างเหรอ นอนข้างล่างเตียงเหรอ
<laughs> ไง
อะไรเนี่ย ดูแต่ผู้ชาย อะไรอ่ะ เห็นแต่ TikTok อะไรไม่สนใจเขาอ่ะ มีอะไรเนี่ยใน TikTok เนี่ย เร็วเร็วเร็ว เร็วมาเร็ว เร็ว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  เร็วขึ้นมานอนเร็ว
เบียร์
มาแล้ว
นอนตรงนี้สิ ดีๆไม่ใช่นอนแบบนั้น
ทำไมไม่สนใจเขาเลยเนี่ย เล่นแต่โทรศัพท์นั่นแหละ เดี๋ยวกำเพี้ยงเลย สนใจเขาเดี๋ยวนี้
บอกว่าไป ไป ไปรับป้า
ก็ ตัวไม่ขึ้นไปนอนกับเขาอ่ะเขาก็ง่วงแล้วเนี่ย
มันตลกอ่ะ โอ้ยเปลี่ยนดูคนเดียว
ก็ดูด้วยแน่ดูด้วยกันแน่ ดูด้วยก็ไม่ได้แน่ คนก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวสิ มาเดี๋ยวครับ อึ๊บ อึ๊บไม่ไหวแล้วเนี่ย เร็ว ขึ้นมานอนเลย เร็ว
ยุงเนาะ ยุงเนาะ ตัวใหญ่ขนาดนั้นแม่
ไป
ไอ้แว่นดูสิ ม่วน
สนุกอะไรไม่แล้วเพลียแล้วนอนแล้วง่วงแล้ว
ไอ้เปิดกระลับไปกาไปเล่นเนี่ย
เร็ว ไม่เล่นแล้วนะง่วง จะนอนแล้วเนี่ย
ครับเดี๋ยวเข้าไปนอนด้วยค่ะ
เร็ว
เดี๋ยวเข้าไปนอนด้วย
เร็ว
2 นาทีเขาขอนอนแบบนี้ก่อน
ไม่สนแล้ว ไป
เต้นพอก่อน
แกล้งอยู่นั่นแหละไม่แกล้ง
เต้นพอก่อน
คนจะนอนใครจะมาเต้นอะไร
หนึ่งสองสาม
ไม่เต้นอะไร
พงลางพงลางพงลางพงพงลางพงลางพงลางพงพงลางแล้วพงลาง หอมพอ หอมหน่อยหอมหน่อย
อืม เออ